สวัสดีครับ พบกับรายการนะครับ Unbox ของใหม่กันอีกแล้วกับ AdminPong นะครับวิดีโอตัวนี้พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊กจากทาง HP ในรุ่น Envy 16 สเปคใหม่ล่าสุดนะครับ Intel Core i7-2H ได้การ์ดจอเป็น RTX 3060 ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสาย Creator ตัวจริงอีกหนึ่งรุ่นในตลาดเลย ในตอนนี้เองเนี่ยผมก็ได้มาแล้วเนาะเขาเขียนมาเลยขออนุญาตปิดชื่อตรงนี้นะ นี่ครับ ให้กับ AdminPong เองนะครับไทเทควิทยาไก ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันอีกหนึ่งเครื่องที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยสนใจเป็นพิเศษ เอาล่ะ เดี๋ยวผมมาแกะกล่องกันเลยดีกว่า แล้วก็พูดถึงตัวสเปคคร่าวๆกันนะครับสำหรับ HP Envy 16 นะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสาย Creator หน้าจอเป็น 16 นิ้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็น Form Factor ที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเนี่ยชอบมาก ๆ เลย เพราะว่าด้วยขนาดที่เหมาะสม แล้วก็ตัวเครื่องเองนะครับ ก็ถือว่าพกพาสะดวกได้พื้นที่ในการทำงานเนี่ยที่ดีเยี่ยมนะครับ แต่ว่าหน้าจอเองก็ไม่ถือว่าใหญ่หรือว่าเทอะทะจนเกินไปสำหรับตัวสเปคนะครับ บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องเลยที่จะบอกว่าเล่นเกมก็ลื่นไหลเป็นอย่างดีนะครับ จากการที่ CPU เนี่ยมี 2 เบอร์ด้วยกัน 2 สเปคที่ผมทราบในตอนนี้นะ เป็น Core i7 12700H หรือว่า Core i9 12900H นะครับ ได้การ์ดจอเป็น RTX 3060 เหมือนกัน แล้วก็ได้ RAM นะครับ 16 กิกหรือว่า 32 GB นะครับ แบบ DDR5 ตัว Storage เองก็จะเป็นแบบ1 TB หรือว่า2 TB เนี่ย และตัวหน้าจอเองนะครับ ก็จะมี 2 สเปคด้วยกัน ตัวนี้ที่ผมได้รับมารีวิวเนี่ยเป็นสเปค Core i7 หน้าจอเองก็จะเป็นแบบ QHD Plus นะส่วนอีกสเปคหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Core i9 หน้าจอตัวนั้นจะเป็นแบบ Ultra HD Plus แล้วก็ Panel เป็น OLED ราคาตัวนี้ 69,990 บาท ส่วนตัว i9 ราคา 89,990 บาทนะครับโหมันดูดีอ่ะ มันดูพรีเมียมจริง ๆ เลยนะ ในส่วนของตัวสเปคอื่น ๆ นะครับแน่นอนว่ามาพร้อมกับการเชื่อมต่อที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตัว Thunderbolt 4 Wi-Fi 6E นะครับ ได้เรื่องของการรับประกันเนี่ยเป็นแบบ 3 ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านเลย แล้วก็มีนะครับโปรแกรม Microsoft Office Home and Student นะครับมาให้เลย Word Excel PowerPoint ใช้งานได้ทันทีเลย ซึ่งผมเองเนี่ยชอบมากจากการที่เขามีนะครับตัวสติกเกอร์บอกเลยว่าอย่าลืม activate นะ เขามีมาให้ฟรีๆนะครับ ติดเครื่องมาอันนี้ผมลองเปิดเครื่อง แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงตัวฟีเจอร์อื่นๆกันนะครับ ตัวอะแดปเตอร์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ จ่ายไฟที่ 200 วัตต์ด้วยกัน ก็ถือว่าขนาดกำลังพอดีน้ำหนักก็ถือว่าใช้งานโอเคเลยนะครับ ในส่วนตัวสเปคเองนะครับน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ 2.32 กิโลกรัม ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ 16 นิ้วที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับส่วนความบางของตัวเครื่องนะครับก็จะอยู่ที่ 19.9 มิลลิเมตรก็ถือว่าบางน้อยกว่า 2 เซนอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยในการพกพาไปใช้งาน ตัวเครื่องเองเนี่ยทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับอย่างดีเลยผ่านกระบวนการ CNC มาแบบ Unibody มีโลโก้นะครับด้านหลังเองเนี่ยก็จะเป็น HP ระดับสูงตามสไตล์ของตัว Envy เขาซึ่งจะแตกต่างจากพวก HP Laptop ปกติหรือว่า HP Pavilion ก็ใช้โลโก้เดียวกับตัว Spectre ด้วยนะครับด้านในเองนะครับเราก็จะเห็นถึงตัวหน้าจอแบบขอบบางเฉียบเลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวจอเองก็รองรับการทัชสกรีนด้วยตัวนี้นะครับเป็นจอ QHD+ มี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ก็ถือว่าในการใช้งานในการสร้างคอนเทนต์หรือว่าในการเล่นเกมในการเสพคอนเทนต์นะครับโอเคมากๆก็คาดว่าน่าจะมีขอบเขตสีขั้นสูงแบบ sRGB 100% หรือว่าระดับ DCI-P3 100% นะครับแล้วก็จอเองเนี่ยเป็นจอกระจกนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการสะท้อนแสงซะหน่อยแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่เทพอีกหนึ่งรุ่นละกันนะลำโพงเองเนี่ยเป็นแบบ Quad Speaker 4 ตัวนะครับเป็นแบรนด์ Bang & Olufsen ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ partner สำคัญเลยของทาง HP เขาซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ลำโพงชั้นสูงนะเรียกว่าถ้าใครเล่นลำโพงก็จะรู้ว่าเฮ้ยยี่ห้อนี้ไม่ธรรมดาแล้วก็เสียงดีแน่นอนนะครับส่วนอื่นนะครับมีคีย์บอร์ดนะครับแบบ Chiclet Island นะครับแยกปุ่มอิสระชัดเจนมีเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดสีขาวสามารถเลือกเปิดเลือกปิดได้นะครับแล้วก็ตัว hotkey เองเนี่ยก็จะเป็นปุ่มด้านบนทั้งหมดมีไฟสีส้มติดเมื่อเราไม่ใช้งานอย่างเช่นการปิดเสียงเป็นต้นนะครับแบบนี้ตัวปุ่มเองก็จะเป็นลักษณะไม่มีแป้น numpad เขาให้ความสำคัญเรื่องของตัวลำโพงมากกว่าแล้วก็ layout เพื่อความสวยงามนะครับถ้าลงมาก็จะเป็นเรื่องของตัว touchpad ขนาดใหญ่เลยนะ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มคลิกซ้ายขวาไว้แล้วก็มีการทำไฮไลท์เอาไว้ด้วยก็ถือว่าโดยรวมตัวเครื่องเนี่ยดูดีแล้วก็ดูพรีเมียมสมกับเป็นซีรีส์ของ Envy เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยตัวด้านบนเองขอบหน้าจอก็จะเป็นกล้องเว็บแคมแบบ 5 ล้านพิกเซลเทพมากๆในการใช้งานวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ต่างๆเนี่ยถือว่าเหนือชั้นมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปโน้ตบุ๊กทั่วไปเนี่ยให้มาแบบ Full HD 2 ล้านแต่ตัวนี้ให้ 5 ล้านนะครับรวมไปถึงนะครับมีเรื่องของตัว IR Camera ด้วยช่วยปลดล็อกเวลาเราเข้าใช้งานได้เพื่อความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยตามสไตล์ของ Biometric เขานะคราวนี้มาดูที่พอร์ตการเชื่อมต่อกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะถัดนี้เลยฝั่งนี้เลยนะครับก็จะเป็น Thunderbolt 4 นะครับ2พอร์ตด้วยกันก็เป็นแบบ Full Function นะครับชาร์จไฟได้ต่อจอแยกได้โอนข้อมูลได้ก็ถือว่าเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อที่ดีสุดแล้วนะครับถัดมาก็จะเป็น HDMI นะครับแล้วก็ USB 3.2 Type A 1 ช่องและนะครับในส่วนของตัวช่องต่อ Adapter DC หัวกลมปกติด้วยกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น Micro SD card Reader เอ๊ะ ตรงนี้แอบเสียดายน่าจะเป็น SD card ตัวเต็มอะเนาะช่องต่อหูฟังและไมค์นะครับแล้วก็ช่องต่อ USB Type A แบบ flip ได้แบบพับได้เพื่อความสวยงาม มีช่องระบายร้อนนะครับด้านข้างอยู่ 1 ช่องด้วยกัน แล้วก็จะมีอยู่ตรงบริเวณบานพับด้านในแหละที่ถูกซ่อนเอาไว้นะครับเพื่อความสวยงามเป็นต้นแบบนี้นะส่วนอื่นๆนะครับจะเห็นว่าขอบตัวเครื่องเนี่ยมีความโค้งรับในการจับเป็นอย่างดี เรียกว่าถ้าใครเนี่ยให้ความสำคัญกับดีไซน์ของโน้ตบุ๊กที่บ่งบอกความเป็นตัวเองนะครับผมบอกเลยว่า HP Envy 16 เครื่องนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลย ขอบด้านหลังเองเนี่ยก็จะมีความเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีโลโก้ HP Envy อยู่ในจุดด้วยกันด้านตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวยางรอง 2 เส้น ช่องดูดลมเย็น แล้วก็จะมีลำโพงอีก 2 ตัวนะครับข้างๆคีย์บอร์ด 2 ตัว แล้วก็ด้านใต้อีก 2 ตัว รวมกันเป็น 4 ตัวด้วยกันนะด้านล่างเองก็จะเป็นโลหะเช่นเดียวกันโอเคนะครับนี่ก็คือการ unbox ของใหม่กันกับ HP Envy 16 ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสาย Creator หน้าจอ 16 นิ้วที่มาพร้อมกับราคา 69,990 บาทนะครับ สเปคเป็น Core i7 12700H ได้การ์ดจอเป็น RTX 3060 RAM 16 GB SSD 1 TB และหน้าจอเองเนี่ยก็จะเป็นแบบ QHD Plus 120Hz แล้วก็ทัชสกรีนได้ ส่วนอีกสเปคหนึ่ง 89,990 บาทนะครับ จะได้เป็น Core i9 12900H ได้การ์ดจอแยกเป็น RTX 3060 เหมือนกัน แต่ว่าได้แรมมา 32 GB SSD 2 TB หน้าจอเองก็จะเป็นแบบ Ultra HD Plus นะครับ แล้วก็ทัชสกรีนได้เหมือนกัน แล้วก็อนาคตนะครับ คาดว่าน่าจะมีอีกสเปคหนึ่งตามมา อย่างตัว Core i5 12500H แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Intel ARC A370M ยังไงเนี่ยก็รอติดตามจากทาง HP อีกทีหนึ่งนะครับ คาดว่าราคาจะย่อมเยาวกว่า 2 สเปคนี้ที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ซึ่งยังไงเพื่อนๆรอติดตามชมรีวิวกับผมได้เลยนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตไป set up ตัวเครื่องให้พร้อมใช้งานก่อนว่ามันจะใช้งานได้ดีแล้วก็เจ๋งแค่ไหน ร้อนหรือเปล่า แบตนานไหมหรือว่ามีข้อควรรู้อะไรก่อนที่เราจะซื้อโน้ตบุ๊กสาย Creator เครื่องนี้นะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะสนใจกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็เป็น Creator แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก Creator ขั้นเทพในตลาดที่น่าซื้ออีกหนึ่งรุ่นด้วยกันสำหรับคลิปนี้AdminPongขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ